เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย ลมก็ลุกขึ้นยืน เจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจดวงนี้ ก็เพียงพอแล้ว
อย่าเลยดอกฟ้า อย่าโน้มลงมา ดินกับฟ้ามันตรงข้ามกัน ดินอย่างฉัน ไม่มีวันจะได้แตะดวงดาว เพราะรักเธอ มากเหลือเกิน แต่คนอย่างฉันนั้นมันแค่ดิน ไม่อาจโบยบินไปเคียงข้างดาว จบความรักด้วยใจปวดร้าวเราอยู่ห่างกันไกล ไม่อยากให้ดาวต้องมาเปื้อนดิน ไม่
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง ส่ง
มองมองฉันมองแต่ telephone
เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant ช่วยกันเนาะเตรียมตัว นับหนึ่งสองสามไป You love me and I love you Listen to me ได้ไหม Nobody you out nobody you will you marry me มันต้องอย่างนี้ I on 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 I yo I on on พร้อมไปเด้ And I love you อย่าบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you out nobody you will you marry me Okay, take
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้าว่าหัวกะลาสมัย